กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหานาตูเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายค่ะนาตูนหลังจากที่ไปงานเผาศพ ตกแรงมากฝันค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนกับเขาจังๆ603 603ผีแม่มาบอกงวดนี้ หลังจากที่ไปงานศพตกแรงมากผีแม่ก็มาหาอีกท่านผู้ชม อยากให้รวยให้ซื้อเอาค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสามตัว นาตู้ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับหน้าตู้พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับหน้าตู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้าตู้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนาตู้สวัสดีค่ะ
อยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าครับ FC ว่าซั่น มาตามเป็นโค้งสุดท้ายครับ ฝันดีที่บ่ครับน้าตู้
ครับ
งวดที่ผ่านมาสามตัวเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวไหนก็ครับ สามตัวถือตัวไหนก็
คือ630ครับ
630ถือโตด
ครับ
แล้วก็กลับไปกลับมาก็ได้สามตัวนำ
ครับ
ครับผม ผีแม่มาหาอีกที่บ่ครับ
ครับพี่แม่มาหาผมไปงานเผาศพตอนที่ภาษา
ครับ
กลับมานอนกลางคืน แม่นำมาบอกว่า อยากถือเลขให้ซื้อเอาเด้อ
ครับ
เท่าไหร่ ได้ถามเพิ่น
ครับ
243
243
ครับ
เป็นเลขสามตัวเนาะ
ครับ
ครับผม สามสามตัวสองตัวเหรอครับเพิ่นบอกตัวไหน
สองตัวก็52ครับ
หาสองตัวเก่า
ครับ
อืมครับ ไปเผาศพอยู่ปราสาทไปเผาศพไผล่ะครับครับ
เผาศพหมู่ครับมันได้ตายครับ
โอ้นอนไหนตาย
ครับ
อืม
ไปถูก
ยังก่อนนะครับ
มันนอนได้ตายก็เลยได้ครบ3 ปีก็ไป ทุบออกมาเผานะครับ
โอ้ไปทุบออกมาเผาอยู่ในปราสาทพุ่น
ครับ
ครับ อืมตายหงเขาบ่อันเผาก่อนเนาะเขาเอาไว้ก่อนเนาะ
ครับ3 ปีเขาจะเอาไว้
ไว้หลายปี
โอ้นี่ล่ะครับ
เขาจะเผา
นอนไหนตายนี่เขาเรียกว่าเกี่ยวกับผีแม่หม้ายก็ได้เนาะครับนะตู้
ครับแล้วพี่ไม่หมายเขาว่าพี่ไม่หมายมา เอาไป
ผีแม่หม้ายมาเอา
ครับ
โอ้นี่ล่ะครับ ตายได้3 ปีแล้ว
ครับ
อืมเอาเพิ่นไปดีแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
สามตัวเด็ดๆครับ FC งวดวันที่16นี่ครับ สิ่งลี้ลับนี่มันมีจริงเด้นี่ผีแม่หม้ายในตำนานนี่ก็มีเด้เนาะ
ครับ
ไว้ประมาทบ่ได้เด้เนาะครับนะตู้
ครับ
ผีแม่นี่มาเขียนให้สามตัวหรือบ่เว้าออกเลยครับ
มาบอกออกครับ
เว้าเลย
ครับอยากได้ เงินซื้อเอาเด็ก
ครับ
243
243
คือแค่ตัวละแท้มันมาน่ะ
ครับ
ผมมาตาวันที่ภาษามานอน2-3 ทุ่มนี่ละ
ครับผม
ฝันก็ประมาณ ตี 3ตี 4นี่แหละครับ
อืมฝันตี 3ตี 4เด็กเงียบนอนกำลังดีเลย
ครับ ครับ
ครับผมใส่ลอตเตอรี่หันว่าซื้อมาแล้วใส่มาให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่เอาลอตเตอรี่ไว้แล้วว่าซั่นครับเอาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับใส่มีจักแผ่นครับคุณน่ะ
นี่นี่ครับ นี่
มีสองแผ่นพุ่นตัวนี้ใส่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
มีสองแผ่นครับ ตัวนี้ซื้อหนึ่งหนึ่งมีนิดหน่อยมากคือกันนะมีนิดหน่อยมาน้ำเหล้าน้ำ
หนึ่ง โอ้หนึ่งหนึ่งเด็กน้อยมานำ
ครับ
เดี๋ยวเด็กน้อยมันมาจังไดครับหนึ่งเด้อ
มันมากับเราครับ มาบอกเลขมาน้ำกันน่ะแต่มันบ่บอก ก็เลยตีเป็นหนึ่งหนึ่งเล็กหน่อย
เด็กน้อยจักคนครับ
สองคน
โอ้เลขคือขูด337711ครับ FC <laughs> อันนี้เด็กน้อยมานำเพิ่นก็ได้ตีเป็น 11แต่บ่ได้บอก
ครับ ครับ
แต่ผีแม่นี่บอกจ๊ะๆเลย
ครับ
เดี๋ยวๆได้ล่ะคือล่างๆครับ FC อ้อกล้องคือบ่เห็นหงเนาะโอ้นี่ได้เลขท้ายเนาะครับเนาะ243
ครับ
เว้าชัดเจนเลยเนาะครับเนาะ
เราชัดเจนเลยครับ
เดี๋ยวๆครับผมเดี๋ยวมันขึ้นเป็นมั่วๆกล้องบ่ค่อยดีครับขอโทษขออภัยนี่แหละครับ288 243เนาะเอาเดี๋ยวสิจดไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับจังไดอีกครับน้าตู้เด็กน้อยมากับแม่เลยบ่ครับ
ครับ
เด็กน้อยจักปีครับกาวะ
ประมาณ 3 ขวบ 4 ขวบนี่แหละครับ
โอ้3ขวบ4ขวบแต่อายุแม่นี่บ่ได้เกี่ยวเนาะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นบอกแล้วครับ
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็3ตัวเด็ดๆครับเอาลองเอาไปเสี่ยงโชคกับน้าตู้ลองเบิ่งครับขอบคุณครับน้าตู้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
นาตู้ขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของนาตู้ค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะนาตู้ไปงานศพค่ะท่านผู้ชมตกแรงมากฝันเห็นผีแม่มาหา อยากให้รวยสื่อเอาค่ะท่านผู้ชม บอกเลข243 243แล้วก็5252ค่ะท่านผู้ชม589นั่นก็ทะเบียนรถที่ฝันเห็นผีลุงคลิปแรกที่ท่อมีสามดาวไปติดตามเนาะค่ะเนาะแล้วก็เห็นเด็กน้อยเด็กน้อยมากับผีแม่ มาสองคนก็เลยตีเป็นเลข1111ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็นกนั่นห้องบอก741 741ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับนาตู่เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16มีนาคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ